นี่กูจะรายงานอาจารย์กูไปแต่ก่อน ประชุมผู้ใหญ่บ้านบ้านกอยเนี่ย มีแต่กลุ่มวัยรุ่นบ้านกอยทั้งนั้นที่นั่งเฝ้าพ่อกู นายกัญญาศรีพวง บักประพจน์ประพัฒน์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตั้งใคร ที่จะเป็นตัวแทนของพระองค์ท่าน มึงจำหน้ามันไว้ กูบอกแล้วหนึ่งเดียวเป็นพระมหากษัตริย์ เข้าใจหรือเปล่าเวลาตัดสินอะไรก็ช่าง ไหนหน้าบักไหนบักทักษิณชินวัตรเอาบัตรมันออกมา เอาบัตรมันออกมา ใหญ่ๆมาจากไหนกูบอกแล้ว มึงกูบอกแล้วศิษย์มีครูนะมึงของมันเนี่ย ว่ากูจะได้มานะมึง แล้วมึงด้วยบุญมีบุญธรรม มึงทำงานแบบพ่อแบบแม่แบบไหน มึงจำหน้ากูไว้ ศิษย์ก้นกุฏินี่แหละจะล้างบาตรมึงบักควย มึงจำหน้ากูไว้บุญมีบุญธรรมมึงถอดชุดมึงออก อยู่เฉยๆเว้ย คนนี้ถูกกันอยู่ มึงอย่าแล้วกูบอกไว้ก่อนนะมึง แต่หัวหน้านภดลสุทุมเอาใบตายออกมาที่แกบอก5 ครั้งสอบ พระจุลจอมเกล้าไม่ได้ อยู่เฉยๆ5 ครั้งสอบพระจุลจอมเกล้าได้ แล้วมึงจะเรื่องมากนะไอทีวี CCNN วันนี้ กูบอกแล้ว นักข่าวอาศิล่าไม่ได้เจ็บฟรี มึงจำไว้ แต่ถ้ามึงทำคือของกูวันไหนแล้วมึงคอยดู ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่าง มึงอยู่เฉยๆบรรณาธิการข่าววันนี้ บักประพจน์ประพัฒน์ไม่มีสิทธิ์แต่งตั้งใครทางนั้นให้มึงจำไว้คนใด มันอยากเสลอมาเองอ่ะ อยากไหมคำว่าเสลอ แล้วมึงจำหน้ากูไว้ปนันอาหารปีศาจอาหาร มึงอย่ายุ่งกับพวกกูนะมึงเรื่องนี้